เอฟ ซี พี่น้องผู้ใดถ้าอยากได้บ้านอยากได้รถคือเจย่าเนาะพี่น้องจ้า
ค่ะ
พิมพ์ล่อไว้เด้อจ้าสิมีโค้งสุดท้ายให้พี่ๆน้องๆเด็ดๆเลยจ้า
มือใดคะเจ๊
เอาเอายี่สิบแปดดีกว่าเนาะ
แม่นบ่
เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นได้เอาไปเสี่ยงไปหยังสินะ
ค่ะ
โอ
จะได้มี
้
ยี่สิบแปดเนาะพี่น้องจ้า
เวลาฝันแน่เนาะ
วันที่ยี่สิบแปดให้
เฮ้ย
อุ้ย
เอฟ ซี
อุ้ย
โอ้ยเบาพิษแล้วเนี่ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่บอกเลขเหรอเจ๊
อ้า
แปด
เจย่าหลุดเจล่าย่าหลุดมาแล้วสองแปดเลข
เห็นบ่
สองแปด
หลุด เลขหลุด
บ่
เลขหลุดพี่น้องหลุดแล้วหลุดแล้ว
เขารับสายกับเมียเลย
บ่
เอา
เฮ้อ
บ่แม่นมาและ
เขา
บ่
บอกว่า
อยู่ดีๆก็
แม่นปูให้
ปู
หลุดเลยพี่น้อง
แล้วบ่เนาะบาดนี้
อุ้ยมันเป็นปูมากว่ะพี่น้องอุ้ยขนลุก
เขารับสายกับเมียเลยบัดนี้
สองสองแปดป่ะเจ๊
บ่ได้ไปคิดหยัง
อุ้ย
บ่บ่แม่นแม่นละบอกพี่น้อง
ข่อย
ว่าอยู่เอ้า
บาดนี้
ขนลุกขนลุก
ว้าว
มันเป็นงวดวันที่สิบหกแล้วว่าซั่น
อยู่ดีๆหลุดมาสองแปด
บ่
ค่ะ
คนที่กว่ากันลูกพ่อ
เฮ้ย
โอ
ยี่แปด
้ สองแปดนะครับ
ปูให้แล้ว
อ่า
เอาแสดงว่าปูให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
เออ
เอาไปเป็นแนวทางอีกช็อตหนึงเด้อพี่น้องจ้าสองแปดอย่าลืมเด้อจ้า
สองแปด
อันนี้หลุดปากเนาะ
สองแปด
แม่นจ้า
หลุดปาก
แม่น
อันนี้เลขหลุด
แบบบ่ได้ตั้งใจเลย
บ่ได้ตั้งใจ
ปากนะคะเอฟ ซี
ค่ะ
ปูแล้วว่าเปิดเพิ่นมาหลายๆนี่ปล่อยไปรถว่าแต่บัว
อ่า
แต่ว่าก็อย่าลืมเนาะให้รอโค้งสุดท้ายอีก
อย่าลืม จ้าแม่นแม่น
ประมาณวันที่เท่าไหร่เจ๊
เอาวันที่ตัวใดเนาะบาทที่นี่
เมื่อนี้เมื่อนี้วันที่หกเลขออกวันที่สิบหก
อืมโค้งสุดท้าย
เอาสิบสี่กันแล้วกันเนาะ
เธอเจฝันเนาะ
จ้า
โอเคค่ะเดี๋ยวพิมพ์รอนะคะเอฟ
เอาเป็นสิบสี่พี่น้อง พิมพ์รอได้จ้า
ซี
พิมพ์รอเด้อพี่น้อง